สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงหยวกกล้วย ใส่ไก่บ้านค่ะนะคะ หยวกกล้วยหน้าตาแบบนี้นะคะ หยวกคือ ต้นอ่อนของกล้วยนะคะ หยวกอ่อนๆนะไม่ใช่หยวกแก่นะคะ แล้วก็ พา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 อันแก่ๆทิ้งไปนะคะ เหลือแต่อ่อนๆข้างในนะคะ เราก็ซอยซอยซอยเป็นแผ่นบางๆนะคะ พอซอยเสร็จนะคะ เราก็จะไปปั่นเอาใยมันออกเห็นไหมคะ มันจะมีใยๆอยู่เนี่ยค่ะ กินแล้วจะพันคอนะคะ เอาแบบอ่อนๆนะคะ อันนี้เราเจอที่ตลาด ถุงละสิบบาทได้เบ้อเร่อเลย พอเราซอยหยวกกล้วยเสร็จนะคะ เราก็เอาน้ำใส่เข้าไป แล้วเราก็จะไปปั่นเอาใยกล้วย เราจะใช้ตะเกียบก็ได้ ขยำนิดนึงนะคะ ให้มัน แตกเล็กๆนึง เราก็จะปั่นๆนะคะ จะใช้ตะเกียบก็ได้ สองอันก็ได้ มันจะมีใยๆเห็นไหมคะ ใยๆ ถ้ามันอ่อนมากก็จะไม่ค่อยมีนะคะ แต่นี่เผื่อมันแกะก็เอามือปั่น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 หมุนหมุนหมุนปั่นปั่นนะคะ ละไม่ค่อยมีละพอละค่ะ เรามาดูเครื่องน้ำพริก เราจะโขลกน้ำพริกกันนะคะ มีตะไคร้สับ ตะไคร้หนึ่งต้นนะคะ สับสับสับ หอมแดง หอมแดงปอกเปลือกล้างน้ำแล้วซอยนะคะ มันจะได้โขลกง่ายๆนะคะ กระเทียม ล้างน้ำ เอาเปลือกแข็งๆออกให้หมดนะคะ ข่าสับ ผิวมะกรูด ผิวมะกรูดสับ ผิวมะกรูด เวลาปอกผิวไม่สีขาวๆอยู่นะคะ ผิวบางๆ เอาแต่ผิวเขียวๆของมันนะคะ แล้วก็สับๆๆ เกลือเม็ดกะปินะคะ แล้วก็พริก พริกแห้งนี้เราล้างน้ำเรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาตากแดดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ เราจะใช้เราก็ มาซอยๆ เราจะพาท่านไปสู่ทางลัดที่โขลกน้ำพริกแป๊บเดียวนะคะ พริกที่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่นะคะ ใช้พริกเม็ดเล็กมันก็จะเผ็ดมากหน่อยนะคะ แต่นี้เรา ของเรานะคะ เราจะใช้เม็ดใหญ่ด้วยเม็ดเล็กด้วย เราต้องการสีแดงๆก็ใช้เม็ดใหญ่เยอะหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบ ชอบเผ็ดมากก็ใช้เม็ดเล็กเยอะๆ เราก็จะปั่นนะคะ เม็ดใครจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เราจะปั่นให้ละเอียดเลย เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อแช่ให้สีมันแดงๆนะคะ เอาล้างพริกที่ติดอยู่ในนี้ด้วยเลย ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ แค่พอคลุกคลิก คนให้เข้ากัน ให้มันชื้นๆ เหมือนที่เราแช่พริกก่อนที่จะไปโขลกกันนะคะ พริกมันจะได้สีแดงสวยๆ ให้มันฉ่ำๆนิดนึง อย่าไปใส่จนแฉะเราโขลกไม่ได้นะคะ แช่ไว้สักพักหนึ่ง ใส่น้ำแค่ไหนคุณลองใส่ไปเรื่อยๆ แล้วคุณดูให้มันชื้นๆนิดนึงอะค่ะ แต่ไม่ให้เป็นน้ำนะคะ กะทิเราใช้กะทิสดนะคะวันนี้ เราขูดมะพร้าวคั้นเองเลย พอฉ่ำๆอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พักทิ้งไว้นะคะ เราก็ไปโขลกเครื่องอันอื่นนะคะ เราใส่ผิวมะกรูดไปก่อนนะคะ ผิวมะกรูดมันละเอียดยาก ในนี้ทั้งหมดผิวมะกรูดกับตะไคร้จะแข็งที่สุด เราจะโขลกนิดนึง โขลกให้ละเอียดเลย ผิวมะกรูดละเอียดนะคะ เราใส่ตะไคร้เข้าไป ไคร้ ใส่ข่า ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ใส่เกลือนะคะ เกลือเม็ดนะ ทำไมถึงไม่ปั่นเครื่องแกงอื่นๆทั้งหมด มันไม่ค่อยหอมอะค่ะ ผิวมะกรูดถ้าปั่นมันเหมือนเป็นการสับๆๆ กลิ่นมันจะไม่หอมเท่ากับโขลกนะคะ นี่โขลกแป๊บเดียวเพราะเรางานใหญ่เราทำไปแล้ว โดยการปั่นพริกกันนะคะ อันนี้แป๊บเดียวก็ได้แล้ว ข่าตะไคร้ผิวมะกรูด ละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม ใส่พริก เดี๋ยวใส่กระเทียมที่เราโขลก ที่เราใส่เข้าไปเราล้างเรียบร้อยนะคะ กระเทียมล้างๆด้วยนะ เชื้อรามันมีเยอะนะคะ ก็ใส่พริกที่เราแช่น้ำไว้ เราโขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่กะปิเลย ใส่พริก ใส่กะปิ เรายังไม่ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงเดี๋ยวมันเป็นน้ำเยอะ มันจะกระเด็นใส่เรานะคะ ใส่กะปิโขลกให้เข้ากัน โขลกไม่ถึงสิบนาที โขลกพริกไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ใครไม่อยากโขลกจะใช้วิธีปั่นก็ได้นะคะ แต่กลิ่นจะไม่หอมเท่าแค่นั้นเอง แต่เรามีทางลัดแล้วเรื่องพริก เราปั่นพริกเรียบร้อยนี้แป๊บเดียวอย่างอื่นละเอียดง่ายนะคะ เพราะไม่แข็ง โขลกละเอียดง่ายอยู่แล้ว ส่วนผสมจะอยู่ใต้คลิปนะคะ ส่วนผสมอื่นเข้ากันดีแล้วนะคะ ละเอียดแล้ว พริกเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงที่ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใช้เป็นหัวมันจะโดดออกมาจากครกนะคะ ล้างให้เรียบร้อย ปอกแล้วล้างให้เรียบร้อยนะคะ ผึ่ง แล้วก็ซอยโขลกเข้าไปใส่อันดับสุดท้ายเลยค่ะ เราได้พริกแกงที่ละเอียดเรียบร้อยนะคะ เราเตรียมไปผัดกันเลยค่ะ เราจะมาผัดพริกแกงกันนะคะ เราจะใช้หัวกะทิ ผัดให้หอม ให้แตกมันเลยค่ะ เราใส่นิดหน่อยนะคะ หัวกะทิอย่าใส่เยอะนะ เราจะไว้ตอนสุดท้าย เราจะได้กินความหวานของกะทิ ถ้าเราใส่แตกมันหมดมันไม่อร่อยนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมัน ดูนะคะ แตกมันเป็นยังไงดู พอมาโดนความร้อนสักพักนะคะ กะทิมันก็จะแห้ง มันก็จะมีน้ำมันออกมา มันจะมีกลิ่นหอมมากเลย ถ้าเป็นกะทิสด แตกมันแล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป หอมมากเลย หอมกะทิ หยดหางกะทิไปนะคะ ถ้ามันจะไหม้ ผัดจนหอมเลย ไม่ใช่ว่าพลิกไปพลิกมาแล้วได้นะคะ มันจะไม่หอมนะคะ ต้องผัดสักระยะหนึ่ง ไฟไม่ต้องแรงมาก ไฟแรงมากมันจะไหม้ซะก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หยอดหางกะทิไปเรื่อยๆ ใครที่ไม่ใช้หัวกะทิเคี่ยวจนมันแตกมันนะคะ จะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ อยากได้ความหอมของ กะทิด้วย แล้วก็อยากได้ความมันของ น้ำมันกะทินะคะ พอหอมแล้วนะคะ เครื่องแกงหอมแล้ว น้ำพริกเราหอมได้ที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็เอาไก่ลงไปผัดเลย ไก่ของเราเป็นไก่พื้นเมืองนะคะ ไก่บ้านมันจะเหนียวหน่อยนะคะ เราก็ผัดแล้วเราจะเคี่ยว ด้วยหางกะทิต่อ น้ำล้างครกนะคะ ใส่ไปเลย พอเราผัดไปสักพักนะคะ พอมันเริ่มแห้งเราก็ใส่หางกะทิเคี่ยว ใส่หางกะทิเคี่ยวไก่เพื่อให้ไก่มันนุ่มนะคะ พอไก่สุกนุ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่หยวกกล้วยลงไป เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ไก่บ้านจะเคี่ยวนานนิดนึงนะ มันเหนียว พอเราปรุงรสได้ที่เราพอใจแล้วเราก็จะใช้ใบกะเพรานะคะ โรยลงไปเพื่อให้ได้กลิ่นหอม อย่าลืมนะคะ เรายังมีหัวกะทิเหลือไว้นิดหน่อย น้ำแกงจะได้หวานกะทิมากๆ ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ไก่เรานุ่มพอใจแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิ ที่เราเหลือไว้นะคะ ใส่ไปเลย รอเดือดอีกรอบใส่ใบกะเพรานะคะ เห็นไหมคะกับน้ำแกงมันจะข้นมากเลย พอกะทิสุกเดือด เราก็จะใส่ใบกะเพรา ตอนแรกดูเยอะแยะใช่ไหมคะ พอหยวกมันยุบเหลือ ไม่เท่าไหร่ พอแจกเพื่อนบ้านได้เล็กน้อย เราตัดน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยนะคะ ประมาณช้อน ช้อนนิดเดียวนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งน้ำโต๊ะนะคะ แต่นิดเดียวนะ ไม่ใช่ให้ออกหวานนะ ตัด ตัดรสเผ็ดนิดนึง มันเผ็ดเกินไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้ใส่สิบห้าเม็ด เม็ดเล็ก เราหวานจากกะทิอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใส่น้ำตาลให้มันจนหวานเจี๊ยบนะ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ พอกะทิหัวกะทินะคะ รอบสุดท้าย หัวกะทิที่เราใส่เข้าไปพอเริ่มเดือดนะคะ กะทิสุกแล้ว เราก็โรยด้วยใบกะเพราค่ะ ชอบมากใส่มากนะคะ แต่นี่เราชอบมากๆ เราก็จะใส่เยอะเลย เดี๋ยวมันก็ยุบเหลือนิดเดียวนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ ไฟเลย ใส่กะเพราแล้วปิดไฟเลย ก็กดๆให้มันจมนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ